เห็น
ใส่น้ำตาลอยู่นี่
ใส่
ต้องใส่น้ำตาลหน่อยนึงเด้ ใส่เกลือหน่อยนึง ให้เมียปรุงให้บ่
บ่
เอาเมียพร้อมแล้วนี่ล้างมือ อันนี้น้ำอุ่นแม่นบ่
บ่ จะลวกเครื่องใน
ล้าง
เอาเครื่องในไปลวก เอาบ่ใส่น้ำใส่แต่น้ำมะพร้าวอย่างเดียว
ลวกเบิดนี่เลยบ่
อืม
เอาลวกสุกเลยหรือว่าไง
พอนี่นะ
เอาลวกซื่อๆนะบ่
ลวกครับบ่ได้ต้มเลยครับ ลวก
กินลาบซี้นเด้อพี่น้อง เขาบอกว่า คนสวยอะ มักกินลาบเลือด เนี่ยส่วนมากคนสวยเด้อ แซ่บ ขมอำลำ ผู้ใดกินบ่กินดิบก็อย่าว่ากันเด้อ ขออภัยคนไม่กินดิบ
เอายัง
เดี๋ยว ที่นี่ก็สิมีตำบักหุ่งด้วยมัน ซิมให้เบิ่งก่อน เยี่ยม ไป ลุยเลย
ครับ